คำเตือนหลวงปู่มั่นมีเรื่องแปลก พระเณรไม่เชื่อคำเตือนของหลวงปู่มั่น จนเกือบเกิดอันตราย โดนดินปากบ่อทับ ขณะที่ท่านอาจารย์พระอาจารย์มั่นภูริทัตโต พักอยู่บ้านสามผง มีเรื่องที่แปลกอยู่เรื่องหนึ่ง เวลานั้นเป็นหน้าแล้ง พระเณรอบรมกับท่านมากราว 60-70 รูปน้ำท่ามีไม่พอใช้ และขุ่นขันไปหมด พระและเณรก็พากันปรึกษากันกับชาวบ้าน ว่าควรจะขุดบ่อให้ลึกลงไปอีก เพื่อจะได้น้ำที่สะอาดและพอกินพอใช้ ไม่ขาดแคลนดังที่เป็นอยู่บ้าง และเมื่อตกลงกันแล้ว พระผู้ใหญ่ก็เข้าไปกราบเรียนท่านเพื่อขออนุญาต พอกราบเรียนความประสงค์ให้ท่านทราบท่านนิ่งนิ่งอยู่พักหนึ่ง แล้วแสดงอาการเคร่งขรึม และห้ามออกมาอย่างเสียงแข็งว่า อย่าอย่า ดีไม่ดีเป็นอันตราย พูดเท่านั้นก็หยุด ไม่พูดอะไรต่อไปอีก พระอาจารย์รูปนั้นก็งงงันในคำพูดท่านที่ว่า ดีไม่ดีเป็นอันตราย พอกราบท่านออกมา แล้วก็นำเรื่องมาเล่าให้กับพระเณรและญาติโยมฟัง ตามที่ตนได้ยินมา แทนที่จะมีผู้คิดและเห็นตามที่ท่านพูด แต่กลับปรึกษากันเป็นความลับ ว่าพวกเราไม่ต้องให้ท่านทราบ พากันขโมยทำก็ยังได้ เพราะน้ำบ่อก็อยู่ห่างไกลจากวัด พอจะขโมยทำได้ พอถึงเที่ยงวัน กะว่าท่านพักจำวัด ก็จะพากันเตรียมออกไปขุดบ่อ พอขุดกันยังไม่ถึงไหน ดินรอบๆปากบ่อก็พังลงใหญ่ จนเต็มขึ้นมาเสมอพื้นที่ที่เป็นอยู่ดั้งเดิม ปากบ่อเบิกกว้าง และเสียหายไปเกือบหมด พระเณรญาติโยม พากันกลัวจนใจหายใจคว่ำไปตามๆกัน และตั้งตัวไม่ติด เพราะดินพังลงเกือบทับคนตาย เพราะพากันล่วงเกินคำที่ท่านห้าม โดยไม่มีใครกระรึกรื้อพอยับยั้งกันไว้บ้าง และกลัวท่านจะทราบว่าพวกตนพากันขโมยทำโดยการฝ่าฝืนท่านหนึ่ง พระเณรทั้งวัดและญาติโยมทั้งบ้าน พากันร้อนเป็นไฟไปตามๆกัน และก็รีบพากันหาไม้มากั้นดินปากบ่อ ที่พังลงด้วยความเห็นโทษ ขออาราธนาวิงวอนถึงพระคุณท่านให้ช่วยคุ้มครอง พอเอาดินที่พังลงในบ่อขึ้นได้ และได้อาศัยน้ำต่อไป เดชะบุญ พออธิษฐานถึงพระคุณท่านแล้ว ทุกอย่างเลยเรียบร้อยไปอย่างน่าอัศจรรย์คาดไม่ถึง จึงพอมีหน้ายิ้มต่อกันได้บ้าง พอเสร็จงานพระเณรและญาติโยม ต่างก็รีบหนีเอาตัวรอด กลัวท่านจะมาที่นั่น ส่วนพระเณรทั้งวัด ต่างก็มีความร้อนใจสุมอยู่ตลอดเวลา เพราะความผิด ที่พากันก่อไว้แต่กลางวัน ยิ่งจวนถึงเวลาประชุมอบรม ยิ่งเคยมีประจำทุกคืน ก็ยิ่งเพิ่มความไม่สบายใจมากขึ้น ใครๆก็เคยรู้เคยเห็น และเคยถูกดุเรื่องทำนองนี้มาแล้วจนฝังใจ บางเรื่อง แม้ตนเคยคิด และทำจนลืมไปแล้ว ท่านก็ยังสามารถรู้ และก็นำมาเทศสอนจนได้ เพียงเรื่องน้ำบ่อซึ่งเป็นเรื่องหยาบๆที่พากันขโมยท่านทำทั้งวัด จะเอาอะไรไปปิดไม่ให้ท่านทราบ ท่านต้องทราบและเทศอย่างหนักแน่นอนในคืนวันนี้ หรืออย่างช้า ก็ตอนเช้าวันรุ่งขึ้น อารมณ์เหล่านี้แล ที่ทำให้พระเณรไม่สบายใจกันทั้งวัด พอถึงเวลาประชุม และแทนที่จะถูกโดนอย่างหนัก ที่คาดกันไว้ว่า ท่านกลับไม่ประชุมและไม่ดุด่าอะไรแก่ใครๆเลย สมเป็นอาจารย์ที่ฉลาดสั่งสอนคนจำนวนมาก ทั้งที่ทราบเรื่องนั้นได้ดี และยังทราบความไม่ดีของพระทั้งวัด ที่ล่วงเกินฝ่าฝืนท่าน แล้วกำลังได้รับความเร่าร้อนกันอยู่ หากจะว่าอะไรลงไปเวลานั้น ก็เท่ากับการซ้ำเติมผู้ทำผิด ที่รู้เท่าไม่ถึงการ ขณะนั้นผู้ทำผิดต่างกำลังเห็นโทษของตน อย่างเต็มที่อยู่แล้ว พอวันรุ่งเช้าวันใหม่ เวลาท่านออกจากที่ภาวนา ปกติท่าน ลงเดินจงกรมจนได้เวลาบิณฑบาต แล้วค่อยขึ้นบนศาลา กรองผ้าออกบิณฑบาต อย่างนั้นเป็นประจำมิได้ขาด เช้าวันนั้น พอท่านจากทางจงกรมขึ้นศาลา พระทั้งวัดต่างร้อนอยู่ภายใน และคอยฟังปัญหาว่า ท่านจะออกแง่ไหนบ้างวันนี้ แต่แทนที่จะเป็นไปตามความคิดของพระทั้งวัด ซึ่งกำลังกระวนกระวายอยากฟัง แต่เรื่องกลับเป็นไปคนละโลก คือท่านกลับพูดนิ่มนวลอ่อนหวาน แสดงเป็นเชิงปลอบใจพระเณร ที่กำลังเร่าร้อนให้กลับสบายใจ ว่าเรามาศึกษาหาอรรถหาธรรม ไม่ควรกล้าจนเกินตัวและกลัวจนเกินไป เพราะความผิดพลาดอาจมีได้ด้วยกันทุกคน ความเห็นโทษความผิดนั่นเป็นความดี พระพุทธเจ้าท่านก็เคยผิดมาก่อนพวกเรา ตรงไหนที่เห็นว่าผิด ท่านก็เห็นโทษในจุดนั้น และพยายามแก้ไขไปทุกระยะ ที่เห็นว่าผิด เจตนานั้นดีอยู่ แต่ความรู้เท่าไม่ถึงการนั้นอาจมีได้ ควรสำรวมระวังต่อไปทุกขณะ เพราะความมีสติระวังตัวทุกโอกาส เป็นทางของนักปราชญ์ เพียงเท่านี้ก็หยุด และแสดงอาการยิ้มแย้มต่อพระเณรต่อไป ไม่มีใครจับพิรุธท่านได้เลย แล้วก็พากันออกบิณฑบาตตามปกติ คืนวันหลังก็ไม่ประชุมอีก เป็นแต่สั่งให้พากันประกอบความเพียร รวมเป็นเวลา3 คืนที่ไม่มีการประชุมอบรมธรรม พอดีกับระยะนั้น พระเณรกำลังกลัวท่านจะเทศเรื่องบ่อน้ำอยู่ ก็พอเหมาะกับที่ท่านไม่สั่งให้ประชุม จนคืนที่4ถึงมีการประชุม เวลาประชุม ก็มีได้เอ่ยถึงเรื่องบ่อน้ำ ทำให้เป็นไม่รู้ไม่ชี้ ให้เรื่องหายเงียบไปเลยตั้งนาน จนปรากฏว่า พระทั้งวัด ลืมกันไปหมดแล้ว ถึงเรื่องได้โผล่ขึ้นมาอย่างไม่นึกไม่ฝัน และก็ไม่มีใคร กล้าเล่าถวายให้ท่านทราบเลย เพราะต่างคนต่างปิดเงียบ ท่านเอง ก็มิได้เคยไปที่บ่อ ซึ่งอยู่ห่างจากวัดนั้นเลย เริ่มแรก ก็แสดงธรรมอบรมทางปฏิบัติไปเรื่อยๆอย่างธรรมดา พอแสดงไปถึงเหตุผลและความเคารพในธรรม ในครูอาจารย์ ธรรมก็เริ่มกระจายไปถึงผู้มารับการศึกษาอบรม ว่าควรเป็นผู้หนักในเหตุผล ซึ่งเป็นเรื่องของธรรมแท้ ไม่ควรปล่อยให้ความอยากที่คอยผลักดันอยู่ตลอดเวลา ออกมาเพ่นพ่านในวงปฏิบัติ จะมาทำลายธรรมอันเป็นแนวทางที่ถูก และเป็นแบบฉบับแห่งการดำเนินเพื่อความพ้นทุกข์ จะทำให้ทุกสิ่งที่มุ่งปรารถนาเสียไปโดยลำดับ ธรรมวินัยหนึ่ง คำพูดของครูอาจารย์หนึ่ง ที่เราถือเป็นที่เคารพไม่ควรฝ่าฝืน การฝ่าฝืนพระธรรมวินัย และการฝ่าฝืนคำครูอาจารย์ เป็นการทำลายตัวเอง และเป็นการส่งเสริมนิสัยไม่ดี ให้มีกำลังเพื่อทำลายตน และผู้อื่นต่อไป ไม่มีทางสิ้นสุด น้ำบ่อนี้ ไม่ใช่มีแต่ดินเหนียวล้วนๆ แต่มีดินทรายอยู่ข้างล่างด้วย หากขุดลึกลงไปมาก ดินทรายจะพังลงไปกั้นบ่อ และจะทำให้ดินเหนียวขาดตกลงไปด้วย ดีไม่ดีทับหัวคนตายก็ได้ จึงได้ห้ามไม่ให้พากันทำ การห้ามไม่ให้ทำหรือการสั่งให้ทำในกิจใดๆก็ตาม ได้พิจารณาก่อนแล้วทุกอย่าง ถึงได้สั่งลงไป ผู้มารับการอบรม ก็ควรพิจารณาตามบ้าง บางอย่างเป็นเรื่องภายในโดยเฉพาะ ไม่จำต้องแสดงออกต่อหน้าผู้อื่น จนทุกแง่ทุกมุม เท่าที่แสดงออกเพื่อให้ผู้อื่นก็พอเข้าใจความมุ่งหมายดีพอ แต่ทำไมจึงไม่เข้าใจ เช่น อย่าทำสิ่งนั้น แต่กลับทำในสิ่งนั้น ให้ทำสิ่งนั้น แต่กลับไม่ทำในสิ่งนั้น ดังนี้ มีทั้ง มิใช่ไม่เข้าใจ ต้องเข้าใจกันแน่นอน แต่ที่ทำไปอีกอย่างหนึ่งนั้น เป็นความดื้อดึงตามนิสัย ที่เคยดื้อดึงต่อพ่อแม่มาแต่เป็นเด็ก เพราะท่านเอาใจ นิสัยนั้นเลยติดตัวและฝังใจมาจนถึงขั้นพระขั้นเณร ซึ่งเป็นขั้นผู้ใหญ่เต็มที่แล้ว แล้วก็มาดื้อดึงต่อครูอาจารย์ต่อพระธรรมวินัย อันเป็นทางเสียหายเข้าอีก ความดื้อดึงในวัยและเพศนี้ ไม่ใช่ความดื้อดึงที่ควรได้รับอภัย และเอาใจเหมือนคราวเป็นเด็ก แต่ควรตำหนิอย่างยิ่ง ถ้าขืนดื้อดึงต่อไปอีก ก็จะเป็นการส่งเสริมนิสัยที่ไม่ดีนั้น ให้ยิ่งขึ้น และควรได้รับสมัญญาว่า พระธุดงค์หัวดื้อ บริขารใช้สอยทุกชิ้น ที่เกี่ยวกับตัวก็ควรเรียกว่าบริขารของพระหัวดื้อไปด้วย องค์นี้ก็ดื้อ องค์นั้นก็ด้าน องค์โน้นก็มึน และดื้อด้านกันทั้งวัด อาจารย์ก็ได้ลูกศิษย์หัวดื้อ อะไรก็กลายเป็นเรื่องดื้อด้านไปเสียหมด โลกนี้เห็นจะแตก ศาสนาก็จะล่มจมแน่นอน แล้วก็แสดงเป็นเชิงถามว่า ใครบ้าง ที่ต้องการเป็นพระหัวดื้อ และต้องการให้อาจารย์เป็นอาจารย์ของพระหัวดื้อ มีไหมในที่นี้ ถ้ามีพรุ่งนี้ให้พากันไปรื้อไปขุดน้ำบ่ออีกนะ ให้ดินมันพังลงทับตาย จะได้ไปเกิดบนสวรรค์วิมานหัวดื้อ เพื่อชาวเทพทั้งหลายชั้นต่างๆ จะได้มาชมบารมีบ้างว่าเก่งจริง ไม่มีชาวเทพพวกไหน แม้ชั้นพรหมโลกที่เคยเห็น และเคยได้อยู่วิมานประหลาดเช่นนี้มาก่อน จากนั้นก็แสดงอ่อนลงทั้งเสียงและเนื้อธรรม ทำให้ผู้ฟังเห็นโทษแห่งความดื้อดึงฝ่าฝืนของตนอย่างถึงใจ ผู้นั่งฟังอยู่ในขณะนั้น คล้ายกับลืมหายใจไปตามๆกัน และพอจบการแสดงธรรมและเลิกประชุมแล้ว ต่างก็ออกมาถาม และยกโทษกันวุ่นวายไปว่า มีใครไปกราบเรียนท่านถึงได้เทศขนาดหนัก ทำเอาผู้ฟังแทบสลบไปตามๆกันในขณะนั้น ทุกองค์ต่างก็ปฏิเสธเป็นเสียงเดียวกันว่า ไม่มีใครกล้าไปกราบเรียนดอก เพราะต่างก็กลัวว่าท่านจะทราบ และถูกโดนเทศหนักอยู่แล้ว เรื่องก็เป็นอันผ่านไป โดยไม่ได้ต้นสายปลายเหตุ